นี่คือรายการ ดนตรีน่ารู้
เดี๋ยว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 มันดนตรีน่ารู้ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ รายการดนตรีน่ารู้ มีแขกรับเชิญพิเศษมากมายเลยครับ จะมาพูดเกี่ยวกับดนตรีในยุคศตวรรษที่ 20 ไม่ว่าจะเป็นเซอร์จอร์จ
เฮ้ย
อะโวคาโด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันผัก
ผักยังไง
ช่างมัน เออช่างมันเถอะ
ไปพบกับแขกรับเชิญพิเศษได้เลยแขกรับเชิญเขาอยู่ข้างๆผมแล้วครับ ก็คือ เบิร์ดพันธ์พิสิทธิ์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณช่วยเกริ่นนำดนตรีในยุคศตวรรษที่ 20 ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ตั้งแต่ยุคสมัย อะไรวะ อะไรวะมันติดผ่านไปความเจริญต่างๆมีความสำคัญและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และการขนส่งดาวเทียม หรือกระทั่งคอมพิวเตอร์ทำให้ความคิดทัศนคติของเราเปลี่ยนไป และแตกต่างความคิดเห็นในสมัยก่อนๆจึงส่งผลให้ดนตรี มีการพัฒนาเกิดขึ้นหลายรูปแบบ อะไรคิดกวี ทั้งหลายต่างก็พัฒนาคิดวิธีการแต่งเพลงการสร้างเพลงใหม่ๆรวมถึงรูปภาพแบบการบรรเลงดนตรีเป็นต้น
เป็นการเกริ่นนำที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถึงว่าจะมีติดขัดนิดหน่อยนะครับ ครับ แล้วก็ไปพบกับแขกรับเชิญคนต่อไปเลยครับ แขกรับเชิญคนนี้นะครับ จะมาอธิบายเกี่ยวกับลักษณะบทเพลงในยุคศตวรรษที่ 20 กันนะครับ เขาก็คือชาละวันครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณช่วยอธิบายเกี่ยวกับลักษณะบทเพลงในยุคศตวรรษที่ 20 ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อครับ ก็ บทเพลงที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเกิดเสียงขึ้นความถี่เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ส่งผลให้บทเพลงมีสีสันแตกต่างจากเดิมของดนตรีประเภทธรรมชาติที่มีอยู่
คุณครับช่วยมองกล้องแล้วก็ อ่านพร้อมกับกล้องเลยครับ
อ่าครับ อย่างไรก็ตามการจัดโครงสร้างของเครื่องดนตรี ยังคงเน้นที่องค์ประกอบหลักสี่ประการเหมือนเดิมนั่นก็คือ ระดับเสียงความดังความค่อยของเสียงการเว้น ความสั้นความยาวของโน้ตและสีสันของเสียงดนตรี
ครับ ก็เป็นการอธิบายที่ดีพอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะผมจะไม่เข้าใจก็ตามนะครับ ช่างมันเถอะ ครับ เพราะว่าแขกรับเชิญคนต่อไปเลยครับเราก็พบกับแขกรับเชิญพิเศษอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือคุณปอมนั่นเองครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ คุณช่วยอธิบายเกี่ยวกับ ดนตรีในศตวรรษที่ 20 ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับเชิญอธิบายเลยครับ
ดนตรีในศตวรรษที่ 20 นะครับ กล่าวได้ว่าเป็นลักษณะของดนตรีที่มีหลายรูปแบบ นอกจากนี้ยังมีการใช้บันไดเสียงมากกว่า 1 บันไดเสียง ในขณะเดียวกันที่เรียกว่าโพลีโทนาลิ ในขณะที่การใช้บันไดเสียงมี 12 แบบที่เรียกว่าอาโทนาลิตี้ เพลงจำพวกนี้ยังคงใช้ในดนตรีที่มีแต่เดิมเป็นหลักในการบรรเลงนะครับ
ครับ อธิบายได้เข้าใจมากเลยนะครับ แต่ว่าสำเนียงนี่ต้องไปฝึกหน่อยนึงนะครับ สำเนียงยังไม่ได้นะครับ
สำเนียงอะไรครับ
ครับ เพราะว่าแขกรับเชิญคนต่อไปเลยครับ เอาละครับ ช่วงนี้นะครับ มีแขกรับเชิญทั้งหมด 4 คนนะครับ จะพูดเกี่ยวกับประวัติของ
เซอร์ไก
อ๋อเซอร์ไกโปโกเฟียฟนะครับ เชิญฟังได้เลยครับ
เขาเป็นนักประพันธ์เพลงชาวรัสเซีย เกิดวันที่ 23 เมษายน ปี 1891 เขาเริ่มเรียนเปียโนจากมารดาตั้งแต่เด็ก ต่อจากนั้นไม่นาน เขาก็สามารถประพันธ์ดนตรีทั้งประเภท ดนตรีบรรเลงและดนตรีสำหรับโอเปร่าตั้งแต่อายุเพียง 9 ขวบ
จึงไม่น่าแปลกเลยที่เขาจะได้เป็นนักกวีเอกคนหนึ่ง แต่น้อยคนนักที่จะอยู่ได้ตลอดรอดฝั่ง
ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นความจริงที่ว่าสิ่งที่พิสูจน์คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ตอนเริ่ม แต่ทว่าอยู่ที่ตอนจบนะครับ ต่อไปเราจะไปฟังผลงานของเขากันครับ
ผลงานที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือ ซิมโฟนีหมายเลข 5 ที่ประกอบด้วย นิทานดนตรี ปีเตอร์แอนด์เดอะวูล์ฟ บัลเล่ต์เรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียต และโอเปร่าเรื่อง วอร์แอนด์พีซ
แล้วนะครับ ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง 7 ท่านนะครับ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับดนตรีในยุคศตวรรษที่ 20 นะครับ ครับแล้วก็ถึงเวลาแล้วนะครับ เราขอจบรายการดนตรีน่ารู้
มึงลืมอีกแล้วปะเนี่ย
อ๋อเปล่า ไม่ได้ลืม แค่แกล้งลืมเฉยๆรายการดนตรีน่ารู้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ